ขาวไปหมด เย็นมากๆด้วยค่ะ ไม่มีใครกลัวความหนาวกันเลยค่ะ สนามเด็กเล่นก็โอ้โห ขาวจั๊วะ ทำอะไรกันสองคน ขายของเหรอ โอ้โห ยุนมักนาด Christmas market เหรอคะเนี่ย ขายอะไรกันคะ ขายอะไรกันคะ
เข้าบ้านแล้ว
ฮะ
อยากเข้าบ้านแล้ว
อยากเข้าบ้านแล้วใช่ไหม หนาวแล้วใช่ไหม โอเคปะ เข้าบ้านพาวินอยากเข้าบ้านแล้วปะเร็ว พาวิน we go
ไอ้จะเล่นอยู่
in เอด้าจะเล่นเหรอ แดงหมดแล้วเนี่ย